โรงเรียนบ้านปราสาทตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลปราสาท กลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา กันทราศีปราสาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2477 มีเนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวา การพัฒนาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจนถึงปัจจุบัน อาศัยการมีส่วนร่วมจากผู้ปกครอง ชุมชน และส่วนราชการในเขตบริการของโรงเรียน เป็นแรงขับเคลื่อนสู่เป้าหมายของโรงเรียน โรงเรียนบ้านปราสาทมีเขตพื้นที่บริการ ระดับอนุบาลและประถมศึกษาจำนวน 3 หมู่บ้าน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 7 หมู่บ้าน ปัจจุบันมีนางสุพิชชาไพศาลสุวรรณเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางยึดการมีส่วนร่วมและการกระจายอำนาจการบริหารจัดการ
อาคารหนึ่งมีบุคลากรจำนวน 6 คนดังนี้ นางสาวเทวีจันนันท์ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่ง นางสาวณัฐฐานันท์อารีพงศ์นางสาวพนิดาวิไลเลิศ นางเดชาเสียงเพราะ นายบุญครองรุ่งเรือง โดยมีนางทองสาสมบรรดาเป็นหัวหน้าอาคาร อาคารสองมีบุคลากรทั้งสิ้น 6 คนดังนี้ นางสาวสุนทรีสุพรรณและนางนวลจันทร์จันดาบุตร นายประจวบประเสริฐโถ นายวีรพงษ์เดชพันธ์ นางชนันชิดานันทา โดยมีนายประจวบประเสริฐโถเป็นหัวหน้าอาคาร อาคารสามมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 11 คนดังนี้ นายชมจุดาบุตร นางยุพาพรคงปัญญา นางนัชชาพงธนู นางวรัชนันรัตนพันธ์ นายมงคลพุทธา นายโสพลบุญช่วย นางวัลลิกาสุรินทราบุ นางชุติมาบัวจันทร์ นางจิรารัตน์ประมวล
โรงเรียนบ้านปราสาทเปิดขยายโอกาสทางการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ปัจจุบันมีนักเรียน ระดับอนุบาล 1 และ 2 จำนวน 39 คน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 210 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 268 คน มีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น 15 ห้องเรียน สำหรับแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาของโรงเรียนมีดังนี้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องการงานอาชีพและเทคโนโลยี ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา ห้องดนตรี ห้องนาฏศิลป์ ร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน ห้องสมุด อาคารโรงฝึกงาน บ้านพักครูจำนวน3หลัง เรือนเพาะชำ และปราสาทตาเล็งจำลอง
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษานอกสถานที่ ซึ่งสถานที่แต่ละแห่ง ล้วนมีส่วนส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนอันประกอบด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปราสาท ให้การส่งเสริมด้านสุขภาพและอนามัยนักเรียน วัดจันทราปราสาท ให้การอบรมคุณธรรมจริยธรรม เสริมสร้างแนวปฏิบัติ ในการเป็นคนดีของสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลปราสาท ให้การส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดประสบการณ์ด้านสังคมและเศรษฐกิจ ปราสาทตาเล็ง เป็นโบราณสถานยุคพระชัยวรมันที่ 7 เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น
ปรัชญา การศึกษาเป็นการพัฒนาชีวิต อุดมการณ์ รักโรงเรียน รักการทำงาน รักถิ่นฐานมาตุภูมิ คติธรรม สุวิชโช ชเนสุโตโหติ ผู้มีความรู้ดีย่อมเด่นในหมู่ชน คำขวัญ กิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม วัฒนธรรมล้ำเลิศ สีประจำโรงเรียน ฟ้า แดง สีฟ้าหมายถึงคุณธรรมและร่มเย็น สีแดงหมายถึงความเข้มแข็งและอบอุ่น สัญลักษณ์ของโรงเรียน รูปปราสาทตาเล็ง ท้องฟ้า ช่อลำดวน
ในนามของผู้บริหารโรงเรียน คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคน ขอขอบคุณท่าน และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้มาเยี่ยมพวกเรา สวัสดีค่ะ